เอาละครับวันนี้ผมจะพามาชม Chevrolet นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 ปี 14 จะเป็นยังไงสภาพเนี่ยถึงจะบอกได้เลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับ แม้เราจะดูจากปีแล้วไม่สามารถดูได้เลย ผมอยากให้ดูนะครับ เวลาที่คุณจะเลือกซื้อรถมือสองสักคันเนี่ยผมอยากให้ดูว่าสภาพเนี่ยเป็นยังไง ไล่มาตั้งแต่ข้างหน้าเลยครับ ของไฟของอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยยังดูสภาพเนี่ยใหม่อยู่เลย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเนี่ยรถคันนี้เป็นรถของครอบครัว ใครก็ตามที่กำลังมองหารถยนต์ 7 ที่นั่ง ที่สามารถที่จะพาครอบครัว ไปเที่ยวในวันหยุด หรือว่าอยากจะไปใช้ส่วนตัวคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เรื่องของการกินน้ำมันผมบอกได้เลยว่าก็ไม่เท่าไหร่ ไล่มาครับของตัวในส่วนของออปชันต่างๆ ตั้งแต่ตัวของไฟกระจกข้าง เรื่องของตัวกันสาดหรือว่าจะเป็นเรื่องของ rack หลังคาออปชันพวกนี้คือเราแถมมาให้หมดแล้ว ได้ไปในราคานี้อย่างที่บอกครับคุ้มค่าแน่นอน อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวของรถที่ไว้ใช้งานสีดำสีดำเนี่ยเป็นรถที่สีที่คนนิยมใช้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ารถคันนี้น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนที่กำลังมองหารถสักคันนะครับ อย่างที่บอกราคาไม่แรงนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวลองมาตามดูข้างหลังกันดีกว่าว่าภายหลังเนี่ยของรถคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับผมว่าคือเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการขนส่ง รถคันนี้มีภายหลังข้างหลังเนี่ยที่เรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆ แทบจะ1ช่วงตัวของรถคนขับเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการบรรทุกสิ่งของไม่ว่าจะเป็นบนหลังคาหรือว่าท้ายรถเนี่ยแน่นอนว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวก็ต่อไปผมอยากจะลองให้พาเข้ามาชมในส่วนของภายในรถกันดีกว่าว่ารถคันนี้ภายในสภาพยังใหม่เหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ในเรื่องของตัวส่วนของรถคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอยากให้ลองดูสภาพภายใน คือสภาพภายนอกเนี่ยก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ แต่สภาพของภายในเนี่ยเริ่มที่จากตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยอยากให้สังเกตคือรอยตะเข็บ แทบจะไม่มีริ้วรอยของการที่ใช้งานมาเยอะเลย รถเนี่ยเวลาถ้าเกิดสมมติคุณซื้อไปแล้วสภาพของรอยตะเข็บแบบผุๆเยอะๆออกมาคุณอยากซื้อไหมครับ แต่คันนี้ไม่มีเลย ต่อมาเป็นในเรื่องของตัวคอนโซลข้างหน้าคนขับ และก็พื้นที่ของข้างๆนะครับ ตัวระบบเนี่ยของพวงมาลัยเป็นระบบของ Multi Function เรียกได้ว่ามีออปชันในการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับของวิทยุของแอร์หรืออะไรอีกหลายๆอย่าง เวลาขับรถเนี่ยทำให้คุณสามารถโฟกัสกับการขับรถได้อย่างเต็มที่เลย คุณลองสังเกตดูนะครับ รถบางคันที่เราต้องไปจับนู่นจับนี่เนี่ยบางทีแค่วินาทีเดียวอาจทำให้เกิดอันตรายได้เลยนะ ต่อมาคือเรื่องของส่วนของจอคอนโซลวิทยุตรงนี้สำหรับใครที่เป็นสายที่ชอบฟังเพลงหรือสายที่แบบ ชอบปุ่มเกี่ยวกับของดิจิตอลเนี่ยคันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกัน ระบบของการขับเคลื่อนของแอร์หรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็เป็นระบบที่ต้องบอกกันว่าคันนี้มีระบบแบบกันลื่นกันไถลในเรื่องของบางคนที่ชอบในการปีนเขาพาไป adventure หรือสาย adventure อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ส่วนในตัวของเรื่องของระบบเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ออโต้ ดูนะครับ ระบบของล็อก ล็อกมือก็จะเป็นระบบของล็อกไฟฟ้า สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เวลาใครหลายคนมองหาในเรื่องของตัวรถนะครับ อยากจะให้มองในเรื่องของฟังก์ชัน ต่างๆของรถคันนี้ต้องเรียกได้ว่าเหมาะกับการใช้งานในหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นนะครับ หากใครสนใจหรือกำลังมองหารถคันนี้ ติดต่อมาที่ PC Car Center ราชพฤกษ์นะครับผม ยินดีให้บริการในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ในเรื่องของการหารถหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง หรือมีรถอื่นที่คุณสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ